วิธีการแก้ไขและป้องกันเซสชั่นหมดอายุทำไง ไปชมกันเลยครับ ครับคำว่าเซสชั่นหมดอายุ คือการที่ระบบสั่งให้ล็อกเอาท์อัตโนมัติ เพื่อให้ผู้ใช้กรอกรหัสผ่านหรือล็อกอินใหม่นะครับ ซึ่งมักจะเกิดขึ้นเมื่อมีการล็อกอินทิ้งไว้เป็นเวลานาน หรือพบว่าล็อกอินของเราผิดปกตินะครับ แต่ปัญหาที่หลายคนมักเจอก็คือการที่ Facebook หรือ Messenger นะครับ ที่อยู่ๆก็เกิดข้อความเด้งขึ้นมาว่าเซสชั่นหมดอายุอยู่บ่อยครั้งนะครับทำให้ต้องล็อกอินใหม่ ซึ่งในบางกรณีอาจโชคร้ายหน่อย ก็จะเซสชั่นหมดอายุบ่อยมาก หรืออาจจะทำให้ล็อกอินไม่ได้เลย หรือถูกจำกัดบัญชีนะครับผมจำนวนชั่วโมงจำนวนวันขึ้นอยู่กับความผิดของเรานะครับทำให้ไม่สามารถใช้ Facebook และ Messenger ได้ตามปกตินะครับผมอันนี้ก็คือสาเหตุที่ทำให้เซสชั่นหมดอายุนะครับผม วิธีการแก้ไขเซสชั่นหมดอายุนะครับผม 1. ให้